สวัสดีพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว มืดอื้อคือเลยพี่น้อง มืดอื้อคือ มืดอื้อคือเลย เดี๋ยวยายทิพย์สิกลับหน้ากล้องให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ได้เวลามาแล้ว ขาวจากภาคจากภาคมาแล้วพี่น้อง มาแล้ว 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 เตรียมตัวหลบฝน เตรียมตัวหลบฝน รินแล้วพี่น้อง รินแล้ว เตรียมตัวหลบ เตรียมตัวหลบ หาหม่องหลบฝนก่อนพี่น้อง หลบฝน หลบฝน น้องเอ้ย หาหม่องหลบฝนแล้ว เออ คันมาฮอดทะเลแล้ว มาลืดทืดเท่ามาโลดดอกฝน เขาเจ้ากำลังสิสร้างโรงแรมเพิ่มอีกพี่น้องเอ้ย โรงแรมบ่พอให้แขกเช่า ให้แขกพัก เขาเจ้ากำลังสร้างอยู่พี่น้องเอ้ย มาอาศัยหลบฝนนี่แหละพี่น้องเอ้ย ยายทิพย์ก็ได้ พุ้นเจ้ากำลังเฮ็ด กะว่าให้มันทันปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เป็นตาไปอ้อยไฟดีแท้ยาย นะ เขาถิ่มบ่นอ เอาไปอ้อยไฟได้ไหม บ้านเฮาไหม ลงเม็ดแล้วพี่น้องเอ้ย ยายทิพย์กับไทย บรรยากาศฝนตกรินให้พี่ให้น้องเบิ่ง มื้อใดก็มาตากฝนซุมื้อซุมื้อ มันก็บ่เซาไข้จักเทื่อแล้ว ยายทิพย์ก็ได้ แม่น ยายทิพย์สิถ่ายเบิ่งนะพี่น้อง เบิ่งดูพุ่น ฟ้าแลเย็นๆ อยู่พี่น้องเอ้ย เพื่อทางที่ขาวจากผากอยู่ฝนริน ยายทิพย์ลงมาฮอดพี้ 5 โมงแลงพอดี มาฮอดฝนตกพอดีเลย บ่ทันได้ขายฮอดของ สิได้ขายบ่ของมื้อนี้ พี่น้องเอ้ย เป็นจั่งซี้ แขกกันหนีหมดแล้ว โอ้ย มาแฮงเด้อบาดนี้เด้อ หลบฝน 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 เออ สาดบ่ยาย คันสาดเฮาก็ไปขอหลบข้างในพุ้นน่ะ เป็นอย่างแบบสาว